สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมารีวิว Sadio Mané นั่นเองนะฮะราคาตอนนี้คงจะขายได้แค่นี้แหละฮะประมาณ 9 ล้าน 10 ล้านฮะดังนั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปล่อยอีกทีหนึ่งในช่วง ที่มันราคาขึ้นแล้วกันนะฮะ Sadio Mané ครับร่าง POTM นะครับก็มาด้วย Overall 93 นั่นเองนะฮะ skill boost ของเขาคือ Second Striker นั่นเองนะฮะเป็นกองหน้าหมายเลข 2 อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆเหมาะในการที่จะเล่นคู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบว่าเขาจะค่อนข้างยืนหลังๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นตามนั้นจริงหรือเปล่านั่นเองครับ จากสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองฮะ ความถนัดเท้าคือเท้า 5 ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานั่นเองนะฮะ ค่า stamina 9 เต็ม 10 ครับskill move 4 ดาวครับ ราคาตามที่บอกไปนั่นเองนะครับ ในเรื่องของ stat ครับนี่ครับความเร็วครับก็ค่อนข้างดีนะครับนี่103 กับ 99 นั่นเองฮะ ถือว่าคล่องตัววิ่งเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ค่าการจบสกอร์โอ้โห เกิน100มาก็ถือว่าโอเคนะฮะค่า finishing นี่102 นั่นเองครับพลังการยิงครับ103 ครับ ยิงไกล 91ฮะยิงไกลอาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ stat ตรงนี้นะครับ การหาพื้นที่หาตำแหน่งครับ105 นั่นเองนะฮะการยิงลูกโค้งครับการ curve อะไรประมาณนี้ครับอยู่ที่ 86 นั่นเองฮะอาจจะไม่ curve มากนะครับคนนี้ การเลี้ยงบอลนะครับนี่ครับอยู่ที่ 101 นะครับการควบคุมลูกบอลการครองบอลอะไรประมาณนี้ครับอยู่ที่ 99 นั่นเองครับความคล่องตัวอยู่ที่ 103 ครับ การทรงตัวครับอยู่ที่ 99 ครับลูกกลางอากาศครับนี่ครับให้มาค่อนข้างดีครับเนี่ย heading 97 เลยนะฮะโอ้ jumping 95 ครับดูจาก stat แล้วน่าจะดีนะฮะนะลองมาเปิดโหม่ง gaming กันนะครับเกมนี้ ค่า strength นะครับหรือว่าความแข็งแกร่งนะครับอยู่ที่ 83 นั่นเองครับสูง 175 เซนติเมตรโอ้โหดับฝันเลยนะฮะ <laughs> stat เรื่องลูกกลางอากาศดีมากเลยครับแต่ว่าสูง 175 เซนติเมตรฮะ มันแบบ มันแปรผกผันกันนะ เกมรุกดีนะครับนี่ครับ high เลยครับเกมรับกลางๆนั่นเองนะครับพลังแฝงให้มา2อย่างนะครับก็คือในเรื่องของไหวพริบนะครับนี่ครับเป็นการเลี้ยงบอลที่ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเวลาที่เลี้ยงบอลครับเป็น speed dribbler นั่นเองครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลอง head to head กันนั่นเองฮะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็เกมแรกนะครับลิเวอร์พูลเจอกับตินนะฮะ TIN นะครับผม มาด้วยแผน 4-3-3 Holding เหมือนกันนะฮะ โอเควันนี้ มานี่ครับยืนเป็นหน้าเป้านั่นเองฮะ แทนโรนัลโด1วันครับ เริ่มเกมครับก็ลิเวอร์พูลไปเยือนตินนั่นเองฮะ ตินเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนครับ ฮาคิมี่ครับ มาที่เปเป้ครับ
Modric.
มาที่เนย์มาร์ครับ โอ้ลูกนี้ ไม่ฟาวครับ ยังแท็กบอลได้อ้าวลูกนี้โอ้โหเกือบแล้วครับเมื่อกี้นี้ นึกว่าเนย์มาร์จะ ได้บอลไปนะฮะ ชไมเคิลเปิดมาทางฟิโก้ครับฟิโก้ จ่ายคืนมาที่เดอะบอยแล้วก็เดอะบอยก็คืนให้ฟิโก้เหมือนเดิมครับ ลูกนี้ครับรอมาเน่เติมเข้าไปโอ้โหลูกนี้มาเน่วิ่งไปไม่ทันครับโอ้โหลูกนี้ครับเสร็จสตอยคอฟไปเรียบร้อยแล้วครับ มาเน่เข้าไปประจำจุดไม่ทันนะฮะ เลยไม่ได้ดูลูกโหม่งของมาเน่เลยครับ ลิเวอร์พูลก็นำไปในนาทีที่13นั่นเองครับ อาคิมี่ครับ โบลสวิกโอ้เดอะบอยตัดบอลไว้ได้ครับลูกนี้ฟิโก้ ถึงแล้ว ฟิโก้ไปแล้วครับไปแล้วยาวๆแล้วครับ หน้าเติมมาแล้วโอ้ลูกนี้ <laughs> โรมันโยลี่ครับเคลียร์บอลไว้ได้ลูกนี้ว่ายังไงครับสตอยคอฟ ไม่ได้ครับลูกนี้ มานี่ครับยังได้บอลอยู่ ขอปั่นหน่อยสิอ้าวลูกนี้ชนครับอ้าวยังไงครับโอ้ยบอลเข้าทางของสตอยคอฟพอดีฮะลูกนี้ฮะลูกนี้มานี่โดน ผลักด้านหลังฮะ บอลเข้ามาที่สตอยคอฟครับก็สตอยคอฟก็เอาไปกินนั่นเองนะ
Brozovic.
โบสวิกครับมาที่มาเรส โบสวิก จอร์จินโญ่ครับ โมดริก
Liverpool have the ball once more.
โอ้เดอะบอยครับตัดบอลดีนะ ถือว่าตัดบอลดีนะฮะเดอะบอย ลูกนี้โบสวิกยิงเลยโอ้โหลูกนี้โอ้โห ยิงอย่างไกลเลยครับลูกนี้ครับ ตามที่เคยรีวิวไปครับถ้าจำไม่ผิดนะโบสวิกนี่ค่อนข้างที่จะยิงไกลยิงแถว2ดีนะฮะ และลูกเมื่อกี้นี้ก็เห็นชัดๆเลยนะครับชไมเคิลเกือบปัดไม่ออกครับเมื่อกี้ โดนเสาไปก่อนนะครับไม่งั้นก็เป็นประตูแล้วครับเมื่อกี้ นะครับคันเซโลไปได้ไหม ยังได้อยู่มาให้สตอยคอฟ แปะไปตรงกลางครับ ลูกนี้มาเน่ลองดูซิ อ้าวโอ้โหลูกนี้ครับ เดอะบอยวิ่งมาเติมครับลูกนี้ครับ ชอบมากๆเลยฮะเดอะบอยขึ้นสุดลงสุดนะครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป3-0ครับมาเน่ยัง เงียบกริบอยู่เลยนะฮะ มาเน่ ช่วยยิงประตูด้วยขอร้อง แล้วก็หมดครึ่งแรกไปนะครับก็นำไป3-0ฮะมานี่ในเกมครึ่งแรกนะครับก็ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นการ ต่อบอลถ่ายบอลไปให้เพื่อนนั่นเองฮะมีเกือบมีจังหวะหนึ่งแล้วครับที่จะได้ยิงนะแต่ว่าโดนเบียดไว้ก่อนครับ <laughs> เสียจังหวะนิดนึง ครึ่งหลังเดี๋ยวเราจะลองให้เจาะเข้ากลางดูนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรครับถ้ามานี่อยู่ตรงนี้ครับลูกนี้มีจังหวะแล้วหนึ่งทีโอ้โหเอาละครับเอาละครับ มาเน่ยิงแล้วครับเกมนี้ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป4-0ครับลูกนี้ครับเล่นเช็คมาหนึ่งทีแล้วก็มีจังหวะมีช่องเนาะเราก็ส่องเลยนั่นเองฮะ
Again, this game very much over as a contest.
อันนี้ มา โมดริกครับ นี่มาไหลไปทางขวาให้มาเลสครับ มาเลส จ่ายบอลตามช่องไปที่จอร์จินโญ่ครับลูกนี้กอง เต้ยัง
Well read to win possession back.
เคลียร์บอลไว้ได้อยู่ครับ ยังได้อยู่กองเต้ยังได้อยู่ <laughs> มาเน่ไหลสั้นไปที่เดอิลิกเซนครับลูกนี้
And we're inside the final 30 minutes.
เดบอยมา ที่เปเป้ครับ ไหลไปทางอิลิกเซนครับลูกนี้โอ้ต่อบอล
Zanetti, Eriksen.
อิลิกเซน มองมาเน่แล้วโอ้ไม่ใช่มาเน่แล้วสตอยคอฟแล้วนะ
Well, terrific defending to stop them progressing.
ไหลเกินไป ไหนครับ นะครับนาทีที่65นะครับ เกมเริ่มจะให้เปลี่ยนมาเน่แล้วครับแต่เรายังไม่เปลี่ยนนะฮะ ยัง
Well, they no longer have the ball.
ต้อง ดันใช้ไปก่อนนะ เอาแบบว่ารีวิวให้จบก่อนนะครับ
We're now inside the final 20 minutes of the game.
เดอะบอยมาที่ฟิ โก้ครับ ลูกนี้ นี่มา เดอะบอย
Mane.
มานี่ครับ
Eriksen.
ตามช่องเลยครับลูกนี้ฟิโก้
Figo. N'Golo Kanté.
กองเต้ครับโอ้ลูกนี้ครับส่งกลับหลังเฉย
Joao Cancelo.
จะส่งให้สตอยคอฟนะครับเมื่อกี้ พลาดกันนิด นึงครับ
That's a very impressive piece of defending.
โดนฮาคิมี่ครับ tackle ไปครับ
Well, just as well from the defensive point of view that he was able to make that interception.
เปเป้ยังดักบอลไม่ได้ครับมาที่เดอะบอยฟิโก้ครับ ลูกนี้มีไหมเข้ากลางมาที่มาเน่สิลองดูสิ
Mane.
ลูกนี้กอง เต้ครับ
De Bruyne.
ให้ที่เดอะบอยอ้าวมาเน่ครับ ลูกนี้ยังไงครับมีจังหวะมีช่องแล้วหนึ่งทีแล้วก็ยิงครับโอ้โห
Mane. And Sadio Mane finishes with aplomb.
เท้าซ้ายทั้งคู่เลยไหม ลูกเมื่อ กี้เท้าขวาลูกนี้เท้าซ้ายป่ะครับไม่แน่ใจ
Well, you could be critical of the defending, but let's focus on the great play.
นะเดี๋ยวไปรีบ อีกทีนึงนะฮะแต่ลูก
Capped off with a superb, calm, calculated finish.
นี้ขาซ้ายครับก็ ยิงคมอยู่เหมือนกันนั่นเองฮะถนัดเท้า2ทั้งคู่ครับ
Neymar. Mbappe.
ก็เลย ไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของการยิงฮะยิงเท้าไหนก็ได้ครับคมทั้งคู่
Liverpool have it once again. Eriksen.
ครับนาทีที่88ครับ
Stoichkov.
สตอยคอฟไหลมาที่คานเซโลครับ
Joao Cancelo. And so the referee blows for full time, and it goes down as a bit the sort of weather the fans were hoping for this evening.
แล้วก็ หมดเวลาครับก็ ถือว่า มานี่ เกมนี้ก็ถือว่ายิงไกล ดีนะฮะ แม้ว่าค่ายิงไกลจะแค่91ฮะแต่ว่ายิงแรงอยู่ที่
It's absolutely ideal.
103ไง
I'm Derek Ray.
ก็เลยดู
I'm joined for commentary by former Arsenal fullback Lee Dixon.
ทำออกมา ได้ดีนั่นเองนะฮะในเกมที่ แล้วนั่นเองครับ
And we can't wait for this one to start with justifiable cause.
เกมนี้นะครับเจอกับ เซเมนคู
It is Liverpool
รันจินะครับน่าจะเป็นประเทศอื่น แหละดูแบบ
versus Inter Miami.
ชื่อไม่คุ้นเลยนะฮะ
A match that should be chock full of talking points.
โอเคลิเวอร์พูลเป็น ฝ่ายเคลียร์ก่อนครับเล่นในบ้านครับ
Liverpool get it going.
สนามนี้ สดใสครับ สันติไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหแล้ว ก็โดนชนครับ
Great strong tackle, throw in forthcoming.
ยังเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับลูกนี้ฟิโก้มาที่เดอะบอยครับ ไหลมาที่สันติลูกนี้ว่าอย่างไรครับสตอยคอฟประจำจุด แล้วโอ้โห
And there it is, the opening goal, the ideal way to start.
แล้วก็หม่งไป ครับสตอยคอฟครับโอ้โห เขาเรียกว่าเป็น last shot นะ last shot นะ สตอยคอฟครับเอ้ามานี่หายไปไหนจริงๆมันจุ๊บโอ้อยู่ตรงนั้นนี่เองมานี่
It sounds simple, but you don't
ครับลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำไป1-0นั่นเองฮะ ผ่านหน้าผ่านตามาเน่ไปครับ มาเน่อาจจะไม่เหมาะในเรื่องของเกมในเรื่องของเปิดโหม่งสักเท่าไหร่ฮะ
Mbappe. Marquinhos.
เพราะว่าเปิดไปทีไรนะครับไม่
Hermoso. N'Golo Kante.
มาเน่อยู่ต่ำตลอดเลยฮะ ไม่ไปประจำจุดสักที หรือว่าสตอยคอฟเป็นสาย
Zanetti.
last shot ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เอาละครับฟิโก้ลูกนี้ fake shot มา1ทีครับ ชิปไปที่เดอะบอยโอ้ไม่ถึงครับยังได้อยู่ได้อยู่เดอะ
Referee has let the advantage accrue to Liverpool.
บอย ลูกนี้ว่าอย่างไรครับชิปมาถึงสตอยคอฟ ผ่านหน้าผ่านตามานี่อีกแล้วแต่ชอบนะสตอยคอฟหุบเข้ามาดีมากๆเลยนะฮะ
Jesus Corona.
ไปแล้วครับลูกนี้คันเซโลยังดักบอลไว้ได้ครับ ดิอาส ไปที่ซานิติครับ
Zanetti.
มาที่ฟิโก้อ้าวลูกนี้ครับ
Over the touchline for a throw-in.
แตะบอลพลาดครับ <laughs> ช้าเกินไปหรือเปล่า จับบอลพลาดเลยเมื่อกี้
Nabil Fekir.
เฟคี
And fine work from Liverpool to win the ball back.
อีริกเซนครับ เซน ดักบอลไว้ได้นั่นเองฮะ แล้วครับอีริกเซน ไหลมา ทางขวาแล้วโอ้ลูกนี้เลนเชงมาหนึ่งทีฟิโก้รอดูมาเน่ครับมาเน่ไปประจำจุดแล้วครับลูกนี้โอ้โห
Luis Figo. Figo.
โอ้โหเป็นจ่ายเป็นลูกเลียดครับก็โดนดักไว้ได้นั่นเองครับ
Nabil Fekir.
เฟคีครับโอ้โหลูกนี้โอ้ยเอ็มเปเป้อย่างสวยนะครับลูกนี้ว่าอย่างไรครับเอ็มเปเป้โอ้ย
Mbappe. Might it be Mbappe?
อย่างสวยนะครับเอ้าทำไมไม่ยิง โอ้โห หรือว่าเขาปิงแดงไม่แน่ใจนะฮะเขาว่าเล่นในบ้านเราครับ
Mane.
น่าจะต่างประเทศแหละเพราะว่าเขาปิงแดงขนาดนี้นะฮะแต่เรายังเขียวอยู่ครับ
Eriksen.
ลูกนี้ชิปมาโอ้โหลูกนี้คันเซโลครับ
Attacking momentum, but not so.
ดักบอลไว้ได้ครับ
Mbappe.
มาถึงเอ็มเปเป้ครับ
Dembele.
ไปที่เดมเบเล่ครับ
Nabil Fekir. Jesus Corona.
โคโรนาครับ2021เฮ้ย2022สิตอนนี้ <laughs> โคโรนาครับ
The first half here comes to an end.
แล้ว ก็หมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลก็นำไป1-0อยู่นั่นเองนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่มานี่เป็นการเข้าทำนั่นเองฮะ มาเริ่มครึ่ง
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
หลังกันต่อครับ เดมเบเล่ มาที่กองเต้ครับ มากินยอส
N'Golo Kante.
กองเต้ครับไหลเข้ากลางมาที่เฟคี
Nabil Fekir.
มาที่เดมเบเล่ครับสตอยคอฟดักบอลไว้ได้ครับแต่ลูกนี้
Luis Figo.
จ่ายบอลไม่ดีครับลูกนี้ฟิโก้โอ้โห ล็อกหลบไป 2โอ้ลูกนี้ยังไงฮะไม่ฟาวโอ้โหโดนดึงอยู่นิดนึงนะมานี่เสียจังหวะอยู่นะ
Mane. Given it away.
โคโรนาครับมาแล้วเอ็มเปเป้ครับเอ็มเปเป้เลนเช้งมา2ทีคือมาที่โคโรนาลูกนี้ดักบอลไป
Mbappe.
ได้ครับ
Well, they have it again.
คันเซโลดักบอลไว้ได้ครับสตอยคอฟไหลเข้ากลางมาที่มาเน่ครับ
Eriksen.
เอ้าอีลิกเซนเอ้า
Figo. De Bruyne.
<laughs> มาเน่ทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะ เริ่มง
Mane.
งกับตำแหน่งครับ
Mane.
มานี่ลูกนี้คอสบอล
Mane.
ยิงเลยโอ้โห
He'll be cross with himself based on the position he had taken up.
โอ้โหมี2ทาง
Well, yeah, it was poor technique, wasn't he?
นะครับ 1ก็คือ คอสบอลครับ
Crashed out a little bit, went for power.
2ก็ คือยิงนะฮะ ลูกนี้ครับ ลูดนิ้วไป ปั่นไม่ได้นะเมื่อกี้นี้เป็นลูกปั่นอยู่นะครับแต่ว่าเข้าขวาเนาะเข้าขวา
N'Golo Kante.
แล้วก็ปั่นไม่ได้นั่นเองฮะ
Jesus Corona.
เสียดาย ลูกนี้มาแล้วครับที่บราฮิมครับ
Brahim. Moving the ball nicely, trying to carve out the equaliser.
ลูกนี้ยังได้ อยู่เอ็มเปเป้ โอ้ลูกนี้โอ้กองเต้โอ้ ขาสั้นไปหน่อย ฮะมันเกี่ยวบอลไม่ถึงเมื่อกี้
Trying to pass the ball, but remaining patient.
โอ้ยังไม่หลุดจังหวะอันตรายครับโคโรนาลูกนี้น่าจะปั่นเข้ามาใช่ไหมเอ็มเปเป้ไหลมาแล้วที่บราฮิมครับ
Jesus Corona. Mbappe.
บราฮิมโอ้
And it might be
โหลูกนี้ครับ
a goal here, giving his team precisely what they were looking for.
โอ้โห พลิก ตัวได้นี่ก็ ยิงได้เลยนะฮะ ช่องว่างมากๆเลย
Now he deserves to celebrate it.
ฮะลูกนี้ครับ ลูกนี้ครับเป็นการ tackle พลาดครับของดีอาร์สนั่นเองครับ ประกบพลาดครับ
Slightly different vantage point in terms of the goal that was scored.
พลาด เอาละครับ
And time for the change now.
เปลี่ยนเป็น มาโครอยมาแทนนั่นเองครับ
Figo. Conte.
จากที่เล่นมาโครอยนะครับก็รู้สึกว่าเขาเติม
De Bruyne.
ถือว่า
Mane.
เกมรับนี่ก็ถือว่า โอเค
Luis Figo.
อยู่เหมือนกันฮะอีริกเซนนี่จะมีความแตกต่าง
N'Golo Kanté.
กับ รอยอยู่ตรง ที่เขาไม่ค่อย
Marvellous piece of skill.
เล่น เกมรับเท่าไหร่ครับ
And a chance to put it in here.
แต่มาโครอยนี่ค่อนข้างดี ครับลูกนี้โอ้โหเอาละครับ
Can he finish? And a goal!
เอาละครับ สตอยคอฟครับ
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
เบิ้ลไป2 แล้วนั่นเองฮะลูกนี้ครับเป็น cross ball นะครับจากด้านขวาครับมาที่สตอยคอฟนั่นเองฮะลูกนี้ครับ
Well, it is good play. You might question the defending, but I prefer to be positive.
เข้าขาซ้ายครับขาซ้ายอย่าง คมเลยฮะ
Really good build-up
เอาละครับ มาเน่
and an easy finish.
นาทีที่82ครับมาเน่เหนื่อยแล้วนะครับ
Brahim. Mbappe.
นี่ stamina 9นะฮะ
Marquinhos.
โอ้เริ่มเหนื่อยละ
And it's a case of just 5 minutes left.
โอ้เหนื่อยหลายคนเลยวันนี้ เกมนี้วิ่งเยอะครับทั้งสตอยคอฟทั้งมาเน่ฮะ
Jesus Corona.
คานเซโล
Well read to ease the pressure.
เคลียร์บอลมาได้ครับ เอ็มเปเป้ มาที่บราฮิม เวนิซุส
Crossing possibilities.
ลูกนี้ ยังไงฮะจะปั่นเองใช่ไหมเนี่ย โอ้ยลูกนี้ติดตูดแล้วครับ
Able to close down the shot. We have entered the final minute of normal time.
<laughs> กองหลังบล็อกไว้ได้ ครับ ลูกนี้ฟิโก้ไปแล้ว โอ้โหแล้วก็หมด
And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome.
จบ 90 นาทีนั่นเอง ฮะก็มานี่ก็ทำประตูไม่ได้ครับแต่ก็มีส่วนช่วยในจังหวะ ที่เชื่อมเกมนั่นเองนะครับ เกมที่3ครับ ลิเวอร์พูลก็ยังเป็นแผน 4-3-3 อยู่นั่นเองฮะ ส่วนวิซูมาครับมาด้วยแผน 4-1-2-1-2Y นั่นเองครับ เริ่มเกมครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่าย เคลียร์ก่อนครับ
So much looking forward to this.
ลุยฟิโก้มาที่เดบอย ครับ
Liverpool kick off.
ฟิโก้เข้ามาที่อีริกเซนครับ ไหลไปทางกลับซ้ายครับที่คันเซโลเข้ากลางมาต่อครับ
Eriksen.
ก็มาที่มาเน่ครับมาเน่ลูกนี้ขอยิงได้ไหมขอยิงเธอ
Mane. And not afraid to have a go from long range.
โอ้ยลูกนี้ครับติดหัวทาครับ <laughs> โอ้ลูกนี้
Fati.
สูงมากครับ ปั่นโค้งแล้ว
Nabil Fekir.
ติดหัวครับ
Martinez.
มาติเนส มาที่แอนซูฟาตี้ครับ
Ansu Fati. Fabinho.
ฟาบินโยครับมาติเนส
Mbappe.
เอ็มเปเป้โอ้ ลูกนี้สตอยคอฟ
And he takes it away.
วิ่งเข้ามาดักบอลไว้ได้ครับไหลเข้ากลางมาที่กองเต้ครับ มาที่อีริกเซนครับยังไปได้อยู่มาเน่มาแล้วครับลูกนี้
Mane.
มาเน่จะไปเองไหมไม่ครับ
Stoichkov.
โอ้ลูกนี้ครับอย่างสวยเลยครับมาเน่ลูกนี้ ดูเพื่อนแล้วจะเปิดได้ไหมโอ้โหติดหัวอีกแล้ว ครับ ฮาคิมี่ครับวิ่งมาบล็อกบอลไว้ได้ครับ
Productive, really. Fabinho.
ฟาบินโยมาแล้วครับ
Lamela.
ราเมล่าครับ วิ่งไปแล้วครับ ลูกนี้เข้ากลางมาที่เอ็มเปเป้เอ็มเปเป้โอ้โหลูกนี้ครับปาดเข้า
Martinez.
มาไม่ถึงมาติเนสนะฮะ
Napoli have lost the ball.
ซาเนติ มาที่ฟิโก้ครับ ไปไม่ได้ครับ
Ruben Dias.
ตันอยู่คืนหลังก่อน
Joao Cancelo.
คันเซโลครับมาที่สตอยคอฟครับ
Stoichkov.
เข้ากลางมาที่มาเน่ครับมาเน่ได้บอลแล้วนี่มีช่องครับนี่ตรงนี้ครับเดอะบอยขอยิงเองอ๋อไม่ใช่ครับชิปครับ
Mane. Eriksen.
<laughs> ฮาคิมิโอ้โหลูกนี้
Fabinho.
ไม่ได้ครับ
Lamela.
ลาเมล่าไปแล้ว
Nabil Fekir.
มาที่เฟคีครับ
Mbappe.
เอ็มเปเป้ครับ 4-1-2-1-2 ครับจะเป็นแนวด้านข้างนั่นเองฮะ ตรงกลางก็จะมี
Martinez.
CM แล้วก็ CDM นะ
Still passing it around with authority.
ครับ ข้อดีก็คือสามารถที่จะเป็นสาย
Now what can they do from here?
ให้ปีก เปิดเข้ามานะครับ ลูกนี้ เปเป้ยังเคลียร์บอลไว้ได้ครับซาเนติมาที่อีริกเซนครับ
Zanetti. Eriksen.
เข้ากลางมาที่มาเน่ครับมาเน่รีบเปิดไปเลยครับฟิโก้ลูกนี้ไปต่อไป
Mane. Figo.
โ
So it is, the first half story has been written.
อ้จังหวะสำคัญอาจารย์ก็เป่าเร็วเกินอาจารย์โอ้ ยังเสมอกัน0-0อยู่นั่นเองนะครับ
Ready for the second half,
สตอยคอฟ
and Napoli get it underway.
มาที่อีริกเซนครับ เดบรอย ซาเนติ มาที่ฟิโก้ครับ ฟิโก้ คือมาที่ซาเนติครับซาเนติไปแล้วไปได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหแอนซูฟาติไม่ปล่อยเลยนะฮะ
Javier Zanetti. And Liverpool throw-in forthcoming.
ซาเนติ ทุ่มมาที่เดบอยคืนมาที่ซาเนติครับยังไม่ล้ำหน้าครับ เปิดไปแล้วครับลูกนี้มานี่ได้ไหมโอ้โหกระโดดโขกอยู่นะครับลูกนี้ยังไงฮะอ้าวได้ฟาวล์แล้วครับลูกนี้ครับ
The referee spotted the infringement, and it will be a free kick in a position of genuine menace.
ลูกนี้ครับเด บรอยครับไม่พลาดแน่นอนลูกนี้ ฮึบโอ้โห
Well, the opening goal of the night comes from Kevin De Bruyne.
เกือบแล้วครับเมื่อ กี้ มี นักเตะครับจะไปปิดมุมนะครับลูกนี้แต่ว่าวิ่งไปเกินนิดนึงนะฮะเรายิงไปอีกนิดนึง
Well, let's have another view of that goal.
ลิเวอร์พูลขึ้นนำไป 1-0ก่อนนั่นเองครับ
So the match has restarted, 1-0 here.
จากลูกฟรีคิกของเควินเดบรอยนะครับ มาควินยอตมาที่ฟาบินโยทา แอนซู ฟาติ
And 30 minutes left for play in this match.
คันเซโลครับลูกนี้ถึงอยู่ถึงมาติเนสครับ โอ้ยถึงคันเซโลโอ้โหคันเซโลลูกนี้ครับจะคืน
And Liverpool come away with it.
มาติเนสครับแต่ว่าไม่รู้ใจกันนะฮะลูกนี้ก็เลยเป็นบอล เกือบจะออก ด้านหลังไปครับ
Zanetti, Luis Figo.
เอาละครับฟิโก้ ไหลมาที่มานี่ครับมานี่แตะบอลยาวไป
Mane, and Napoli come away with it.
หน่อยครับลูกนี้ครับ มานี่นี่รู้สึกว่าหายไปจากเกมนะฮะเกมนี้ น่าจะเหมาะในการเป็นกองหน้า2คนนะ
Mbappe. Lamela.
ถ้าดูแล้วนะครับมานี่เขาจะค่อนข้างที่จะลงไปต่ำเหมือนกันฮะ ดูจากจังหวะที่เขาวิ่งมาครับ
A good and fair challenge.
วิ่งมาไม่ค่อยทันในเรื่องของลูกโหม่งสักเท่าไหร่นะฮะ หรือว่าเราเปิดบอลเร็วไปไม่แน่ใจนะ
Eriksen. And it's a matter of what occurs in the final 15 minutes.
ไม่รอเขาแบบเข้ามาประจำตำแหน่งนะแต่ว่ามันจะต้องเปิดแล้วนะครับตอนนั้นจังหวะนั้น
The referee has let the advantage accrue to Liverpool.
เดอะบอยมา ที่ฟิโก้ครับ ฟิโก้ไปแล้วเดอะบอยวิ่งทำทางไปแล้วครับลูกนี้
De Bruyne.
เดอะบอยเปิดมามาเน่โอ้โหอยู่ประจำจุดนะแต่ว่า มีกองหลังนะครับมาประกบไว้ก่อนนะครับ
N'Golo Kanté.
ลูกนี้กองเต้ มาที่เดอะบอยครับเดอะบอย
De Bruyne.
fake shot มาหนึ่งทีแล้วก็เปิดมาที่สตอย คอฟครับไม่ถึงครับลูกนี้
No nonsense clearance.
มานี่โอ้โหมานี่ลงต่ำมากเลยอ่ะ
Joao Cancelo. Stoichkov.
เฮ้ย เอาละครับสตอยคอฟลูกนี้ขอปั่นโค้งๆหน่อยครับหนึ่งทีโอ้โห
Well, the conclusion, he's missed the opportunity.
วันนี้ครับปั่นหลุดกรอบบ่อยมากเลยนะฮะ ครับมีการเปลี่ยนตัวครับหลายตำแหน่งเลยนะครับ ถ้ามาที่
Galamu.
ใคร
Nabil Fekir.
กองเต้ครับ
Mane.
มานี่
Stoichkov.
สตอยคอฟ ไหลมา ที่เดบรอยครับเดบรอยเราเพิ่งเติมมาแล้วครับซาเนติเติมมาแล้ว
De Bruyne. Zanetti.
fake shot หนึ่งทีแล้วก็เปิดไปที่สตอยคอฟลูกนี้ว่าอย่างไรครับ
Could play it in.
โอ้โห
And it's gone in for Hristo Stoichkov.
เอาแล้วครับลิเวอร์พูลครับขึ้นนำไป2-0ครับในนาทีที่90กว่าๆนั่นเองฮะทดเวลา2นาทีนั่นเองครับลูกนี้ครับ คิดว่าจะ จบแล้วนะฮะลูกนี้
We can take another look here. I'm sure the keeper is frustrated with the defending.
ได้ เปิดนะครับก็ เป็นประตูไปครับ
Just afforded too much time in the box, and he's never going to miss that.
ก็ สำหรับมานี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
The referee blows for full time.
มา รีวิวกันอีก ทีนึงฮะในหลังเกม
It ends in a victory for the home team.
นี้นั่นเองครับ
No complaints from the
โอเคครับก็ต้องบอกว่ามานี่นะครับก็เป็นกองหน้าที่ยิงคมนะครับไม่ว่าจะเท้าซ้ายเท้าขวานะครับแต่ว่าในเรื่องของเนี่ยครับ second striker นะครับทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยืนต่ำไปนะครับเวลาที่เราเปิดโหม่งไปทีไรเนี่ยไม่ค่อยเห็นเขานะครับจะข้ามไปที่สตอยคอฟซะส่วนใหญ่นั่นเองฮะในเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยน่าจะไม่ค่อยเด่นนะถึงแม้ stat ของเขาจะดีมากนะครับแต่ว่าในเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ย อาจจะเพิ่งเล่นแค่3เกมเนาะมันก็เลยตัดสินไม่ได้นะครับแต่ว่ายังไม่โหม่งนะใน3เกมนี้นะทั้งที่เราก็เล่นสายเปิดโหม่งได้นั่นเองครับแต่โดยรวมนะครับค่อนข้างที่จะคมนะครับต่อบอลดีเชื่อมบอลดีนะครับมานี่ครับลงมาล้วงบอลดีนะครับเหมาะกับน่าจะเป็นเหมาะกับกองหน้าเป็นกองหน้าคู่นะครับ ล้วงบอลแล้วก็ส่งบอลชิงบอลให้เพื่อนประมาณนี้นั่นเองฮะโดยรวมก็ถือว่าดีครับ คุ้มกับราคาแล้วกันนะอยู่ช่วงประมาณนี้แหละครับ10 ล้านนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ